WEALTH BEING Podcast by Vantage Achieve Wealth Live Well.
คุณผู้ชมคิดว่าคนกลุ่มไหนมีปัญหาเรื่องการเงินและหนี้สินเยอะที่สุดครับ ระหว่างคนมีรายได้เยอะกับคนที่มีรายได้น้อย ตอนแรกก็เข้าใจว่าคนที่มีรายได้น้อยน่าจะมีปัญหามากกว่าใช่ไหมครับ แต่จากสถิติแล้วค้นพบว่ากลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินมากที่สุดคือกลุ่มคนที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 บาท ถึง 100,000 บาทครับ เรื่องนี้สะท้อนอะไร มันสะท้อนถึงเรื่องของการใช้เงินครับ ไม่ได้แปลว่าเราจะหาเงินได้เยอะแล้วจะไม่มีปัญหาหนี้สิน แต่ขึ้นอยู่กับ skill และ mindset ในการบริหารเงินล้วนๆเลย แล้วมันมีเรื่องอะไรที่กระทบเรื่องเหล่านี้บ้าง วันนี้จะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ WEALTH BEING Podcast Podcast ที่จะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้น คุณอยู่กับการเทพทวัฒน์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Lifestyle Inflation ครับ หรือแปลเป็นไทยว่าชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อ ถ้าพูดกันให้ง่ายกว่านั้นเนี่ย ในยุคนี้มันมีคำว่าอะไรครับ คำว่าชีวิตติดแกลมเนาะ ไปถ่ายรูปในสถานที่ดีๆ กินอาหารแพงๆ หรือไปเที่ยวต่างประเทศ จริงๆ พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้เงินที่ตัวเองหามาได้ตามความต้องการของตัวเอง แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราใช้ไปในสิ่งที่เป็นความแกลมอย่างเดียวเนี่ย สุดท้ายมันเดือดร้อนในระยะยาว มันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องมาปรับเปลี่ยนการใช้เงินแบบจริงจังแล้วครับ เคยไหมครับ ลองย้อนกลับไปในสมัยตอนที่เราเพิ่งจบใหม่ๆเนาะ เราอาจจะสตาร์ทเงินเดือนที่ไม่ได้สูงมาก ในตอนนั้นเนี่ยไลฟ์สไตล์ในการใช้เงินก็อาจจะไม่ได้อิสระเท่ากับตอนที่เราหาได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร อาจจะทานได้แค่เฉพาะมื้อละ 50 บาท 60 บาท การเดินทางก็ต้องเน้นรถสาธารณะเป็นส่วนใหญ่ การปาร์ตี้บ้าง การไปฉลองตอนคืนบ้างอาจจะไปได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้บ่อย หรืออาจจะสามารถเข้าได้แต่ร้านที่มันราคาค่อนข้างถูก แต่ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันก็ดันเติบโตตามจำนวนเงินที่เราหาได้ครับ ซึ่งมันก็สวนทางกับความคิดของเราเนาะ ในตอนที่เรามีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย เราก็คิดแล้วว่าเราก็น่าจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมแหละ กินก็ไม่ได้แพงไปกว่านี้ รถก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แล้วเราเอาเงินที่เพิ่มมาจากเงินเดือน ส่วนต่างตรงนั้นมาเป็นเงินออม นะทุกคนก็อาจจะเคยคิดแบบนี้กันใช่ไหมครับ แต่พอเงินเดือนขึ้นแล้วเป็นไงบ้างครับ อยู่ๆก็อยากจะกินแพงขึ้นมาซะอย่างนั้น เราน่าจะผ่อนรถได้แล้วเนาะ จริงๆแล้วจ่ายมาเพิ่มไม่กี่บาทก็เทียบเท่ากับการซื้อรถได้แล้ว ระหว่างรถสาธารณะเราก็ซื้อรถเลยแล้วกัน จากแต่ก่อนเนี่ยเดินทางมาไกลจากบ้าน มีเงินเพิ่มเรามาเช่าคอนโดในเมืองให้มันสะดวกสบายในการเดินทางไปทำงานดีกว่า และสุดท้ายพอเงินออกมามันก็หมดพอดีครับ นี่คือความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งของมนุษย์เราเนาะก็คือ สามารถใช้เงินเดือนให้หมดพอดีได้ หรือบางครั้งเราก็อาจจะพูดติดตลกครับว่ามันคือเงินเดือนนี่เราก็ใช้เป็นเงินเดือน มันไม่ใช่เงินปี ถ้าเป็นเงินปีก็ว่าไปอย่างแหมถ้าเกิดคิดแบบนั้นเนี่ยต่อให้เรามีเงินเข้ามา 100,000 บาทต่อเดือน เราก็น่าจะใช้กันหมด 100,000 บาทต่อเดือนเลยจริงไหมครับ วิถีชีวิตแบบนี้เนี่ย มันคือการที่ทำให้เราเนี่ยนะครับมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นตามปริมาณรายได้ที่เราหามา แต่พูดถึงคำว่าชีวิตติดแกลมเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนที่เป็นแบบนั้นจะเป็นคนที่ไม่ฉลาดนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทุกคนครับ ตามหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเนี่ยเขาระบุไว้ประมาณ 5 ข้อด้วยกัน ข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของ social comparison หรือการเปรียบเทียบเชิงสังคม ทุกคนสังเกตไหมครับ ว่าถ้าเกิดว่าคนรอบตัวเราเนี่ยมีพฤติกรรมการใช้เงินแบบไหน ใช้ของแบบไหน ทานอาหารประเภทไหน เราก็มีแนวโน้มที่จะใช้เงินหรือชอบในสิ่งคล้ายๆกัน มันเหมือนกับเวลาเราเปลี่ยนที่ทำงานนะครับ ตอนเราอยู่ทำงานที่แรกเนี่ยการใช้เงินก็จะอีกแบบนึง อาจจะมีค่าครองชีพที่ไม่ได้สูงมาก มีข้าวแกง 40 บาท 50 บาทได้ แล้วก็มี culture ที่ไม่ได้แบบซื้อของแพง ซื้อแบรนด์เนมมาใช้ แต่สังเกตไหมครับ เมื่อเปลี่ยนที่ทำงานไปอีกที่หนึ่งเนี่ยสังคมเปลี่ยนละ เพื่อนเปลี่ยน ค่านิยมเปลี่ยน เราก็มีโอกาสที่จะ ใช้ของแบบนั้นตามเพื่อนๆไป โดยที่เราก็ ไม่ได้รู้ตัวว่าเราชอบสิ่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ลึกๆมันก็คิดครับ ว่าคนรอบตัวเขาใช้ แล้วถ้าเราไม่ใช้บ้างเนี่ย เราก็ดูแปลกแยกจังเลย ซึ่งมันส่งผลต่อจิตใจของเราครับ ที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะเหมือนกับคนรอบตัว จะได้รู้สึกว่าเราก็เป็นพวกเดียวกันกับเขา นั่นมันก็เลยทำให้บางคนเนี่ยนะครับ อัพค่าใช้จ่ายของตัวเองตามสังคมที่เราอยู่ไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าคนรอบตัวที่เขาใช้ของแบบนั้นอยู่แล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำครับ ว่าเราไม่ได้ใช้เหมือนเขา เขาอาจจะไม่ได้นับเราเป็นเพื่อน แต่ก็นั่นแหละครับทุกคน มันคือเรื่องของ social comparison ที่อยู่ในใจของเราครับ 2 ครับคำว่า conspicuous consumption หรือแปลว่าของมันต้องมีนั่นเอง เราเห็นโซเชียลมีเดียเราเห็นเพื่อนๆใช้ของดีๆเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีบ้างชีวิตเราก็น่าจะดีขึ้นนะ หรือบางครั้งเรามีไว้เพื่อโชว์เฉยๆด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของบางอย่างเนี่ยแค่ตั้งไว้เรามองมันเราก็รู้สึกสบายใจแล้ว แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่เรามีมัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตเราขนาดนั้นก็ได้ แต่ทำไงได้ครับทุกคน พอของมันต้องมีเราก็ซื้อมันไปซะแล้วครับ ข้อที่3ครับ hedonic adaptation ก็คือเราจะพอใจในสิ่งที่ดีขึ้นเสมอ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราอาจจะขับรถรุ่นนึงอยู่ แต่พอมีรถคันใหม่เข้ามา เราก็อยากได้ใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนั้นที่เรายังไม่มีรถเลย เราก็อยากได้รถคันนี้เหลือเกิน นี่คือความพึงพอใจของมนุษย์ที่มันจะถูกอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ต่อให้เราจะมีรายได้มากหรือน้อยก็ตาม ธรรมชาติของมนุษย์นะครับโหยหาสิ่งที่ดีขึ้นเสมอ อยู่ที่ว่าเรามีศักยภาพในการไขว่คว้ามันหรือเปล่า แต่วันนี้ครับเรามีเงินเพิ่มขึ้นรายได้เราเพิ่มขึ้น ทางเลือกเรามากขึ้นไหม พอทางเลือกมากขึ้นนะครับ skill ในการใช้เงินของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย สิ่งเหล่านี้อาจจะต้องเป็นเรื่องที่ระวังให้ดีครับ พยายามประมาณตนแล้วก็รู้ว่าของบางอย่างที่ยังใช้ได้อยู่ มันอาจจะยังใช้ต่อไปก็ได้ ยังไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไร เพราะมันอาจจะส่งผลต่อการใช้เงินของคุณในระยะยาวได้ครับ ข้อที่ 4 mental accounting ก็คือพฤติกรรมที่เมื่อได้เงินก้อนใหญ่มาที่เป็น extra money จากเงินประจำเรามักจะเอาเงินก้อนนั้นไปใช้ฟุ่มเฟือยครับ อย่างเช่นทำงานประจำมีโบนัสเข้ามา ก็อาจจะเอาไปซื้อของบางอย่างที่เราชอบเนาะอาจจะเป็นกระเป๋ารถใหม่คอนโดใหม่บางอย่าง แต่พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เราเสียนิสัยได้ครับ เพราะเมื่อมีเงิน extra money เข้ามาเราก็จะไม่ได้แบ่งเก็บเลย เราก็จะใช้เพื่อเปย์ความสุขตัวเองอย่างเดียว แต่ทางที่ดีกว่านั้นก็คือเราได้เงินก้อนใหญ่มานะครับ เราควรแบ่งเก็บหรือเอาไปต่อยอดความมั่นคงในอนาคตก่อน เพื่อที่จะรองรับสิ่งที่อาจจะไม่เกิดขึ้นในระยะยาวได้ครับ ข้อที่ 5 เราตกเป็นทาสของการตลาดครับ ปัจจุบันธุรกิจขับเคลื่อนด้วยการตลาดแบบสุดๆจริงๆครับ เน้นให้เราซื้อมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการแบบไหน เขาไม่ได้ขายแค่product ของเขานะครับ แต่เขาขาย storytelling แล้วก็ความเป็น branding ของเขา เราได้ไปร้านอาหารร้านนี้ แล้วเราถ่ายรูปลง เราก็รู้สึกว่ามันน่าภูมิใจเนาะ มันดูดีจังเลย ทั้งที่บางครั้งเราอาจจะซื้อแค่เมนูเดียวหรือว่าซื้อแค่น้ำเปล่า แต่พอไปถ่ายแล้วเป็นไงครับ มันก็ดูดีใช่ไหม หรือของบางอย่างเนี่ย เราซื้อมาเราอาจจะไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่มันคือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่พอเราได้มันมาเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นว่าคนนี้ก็น่ามีศักยภาพในการหาเงิน และสิ่งที่เป็นปัญหามาอย่างช้านานเลยนะครับ ก็คือเรื่องของบัตรเครดิตหรือสินเชื่อ ปัจจุบันนี้ยังมี Buy Now Pay Later เข้ามาอีกนะครับช็อปก่อนจ่ายที่หลัง มันส่งผลเสียต่อพฤติกรรมของเราครับ ที่ทำให้เราเนี่ยมีความอดทนต่ำซื้อมาก่อนแล้วเราค่อยไปหาทางผ่อนเอา แบบนี้แหละครับ ก็เลยทำให้เราอาจจะลำบากในระยะยาวจากการติดแกลม ซึ่งเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินใครเงินมัน แต่สถิติที่ทำให้ความติดแกลมมันน่าเป็นห่วงก็คือ K-Research เนี่ยเขามีรายงานมาในปี 2567 ครับเขาบอกว่าประเทศไทยมีหนี้ครัวเรือนเฉลี่ยอยู่ที่ 89.6% ของ GDP ซึ่งมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่มันควรจะอยู่ที่ประมาณ 80 แล้วคนที่มีปัญหามากที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มรายได้ระหว่าง 30,000 ถึง 50,000 บาท อยู่ในกลุ่มนี้ถึง 48.9% ครับคำถามที่น่าสนใจของมันก็คือ เราเนี่ยหาเงินได้มากขึ้น หรือเราใช้เงินเก่งขึ้นกันแน่ และสุดท้ายครับ เราจะหลุดพ้นจากชีวิตที่ติดแกลมได้ยังไงให้มีความสุขนะครับ1ครับก็คือเรื่องของการทำบันทึกรายรับรายจ่าย เป็นเรื่องที่ซิมเพิลมาก พูดมาหลายคลิปเลย แต่เพราะสำคัญไงครับถึงพูดบ่อย การทำบันทึกรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้เลยครับว่าสุดท้ายแล้วเงินมันออกไปทางไหนเยอะที่สุด แล้วเราจะมีสติในการใช้จ่ายเงินมากขึ้นครับ ข้อที่2ครับให้เราเก็บก่อนใช้ครับ เราได้เงินมา1ก้อนเนี่ยเรา manage เลยครับว่าเราจะเก็บเงินไว้ก่อนและเหลือใช้เท่าไหร่ ซึ่งจริงๆมันมีวิธีในการออมหลายแบบนะครับ เพื่อป้องกันการที่เราเนี่ยจะดึงเงินออกมาใช้ได้เนาะไม่ว่าจะไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ หรือจริงๆประกันเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ และข้อที่3ครับ พยายามใช้จ่ายให้ต่ำกว่ารายได้ที่มีเสมอ จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยมันส่งผลต่อเชิงจิตวิทยาเหมือนกันนะครับ เพราะมันทำให้เรารู้จักประมาณตนแล้วก็รู้ตัวว่าณวันนี้เราทำอะไรอยู่ การตัดสินใจที่มากกว่านี้ จะทำให้เราเดือดร้อนในอนาคตหรือเปล่า ซึ่งการใช้ชีวิตแบบสมฐานะหรือต่ำกว่ารายได้เนี่ย วันนี้อาจจะลำบากหน่อย แต่การันตีได้เลยครับว่าในอนาคตคุณไม่ลำบากแน่นอนครับ และหนทางสู่ความมั่นคงก็จะอยู่ไม่ไกลทุกท่านครับ เพียงแค่คุณรู้จักวางเงินให้ถูกที่นะครับ แทนที่จะเอาไปใช้จ่ายต่างๆ ที่บางครั้งมันอาจจะเกินความจำเป็นไปหน่อย เราสามารถนำเงินที่เรามีเนี่ยไปต่อยอดให้เป็นเงินต่อเงินได้ครับ ที่ Vantage แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งครับที่อาจจะเป็นทางเลือกให้ทุกท่านนะครับ สามารถนำเงินที่มีไปต่อยอดเพื่อความสำเร็จในอนาคตของคุณได้ครับ เพราะเรามีแพลตฟอร์ม เพราะเรามีผลิตภัณฑ์ให้คุณได้เลือกลงทุนหรือซื้อขายหลากหลายมากๆครับ ทั้งทองคำคู่เงิน สกุลเงินดิจิทัล หรือแม้กระทั่งสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ เรามีบริการเหล่านี้รองรับทั้ง iOS และก็ Android หรือคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะนำเงินตรงนี้ไปต่อยอดเพื่อความสำเร็จของคุณในอนาคตได้ครับ สุดท้ายนะครับ ชีวิตติดแกลมไม่ผิด ของมันต้องมีไม่ผิด แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณรู้จัก Vantage แล้วเนี่ยเราอาจจะเพิ่มอีกคำหนึ่งเข้ามาในชีวิตได้ครับ ก็คือพอร์ตคุณก็ต้องโตไปด้วย และการันตีได้เลยครับว่าในอนาคตเราจะไม่ลำบากเรื่องเงินแน่นอน ขอบคุณที่รับฟัง WEALTH BEING Podcast ครับ สวัสดีครับ